ครับสวัสดีนะครับที่ผมเซนที่เว็บเก็บ Clash Royale กันอีกแล้วนะครับ อยากรอ บ้านกระแส สวัสดีครับ เร็วๆผมอยู่ระดับ12แล้วอยากแค่ โอ้โหอยู่ไปมากนะครับมาดู deck กันว่าผมใช้ deck อะไรครับ deck นี้นะครับ ว้า deck นี้ที่ผมไต่ระดับ12ได้นะครับผม มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง deck นี้เน้นตีป้อมนะครับบอกว่าเน้นตีป้อมนะครับ เริ่มแรกก็จะมีแบทนะครับตอดบอลลูนตีป้อมเลดอะไรนะครับรู้อยู่แล้ว Mega Knight bomb แม่มดนัมปิโจรพุ่งนะครับการ์ดก็ป้องกัน Hunter ก็ ฆ่าบอลลูนนะครับแล้วก็ฆ่า Mega Knight ด้วยนะครับก็ deck นี้ประมาณนี้นะ ก็อยู่ clan ใหม่นะครับชื่อว่า เอ็นฟอร์ไทยแลนด์ ครับ ผมอยู่อันดับ10นะครับของ clan นั่นเองนะครับผม ก็ที่คุณบิ๊กก็อยู่สูงกว่าคุณบิ๊กนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตมามีการ์ดใหม่ที่ผมได้อัปเดตบ้างนะครับอะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับก็ได้ Electro Dragon แล้วนะครับก็ได้เลเวล8เลยนะครับแต่ว่ายังอัพไม่ได้นะครับเพราะตังค์ไม่พอนะครับแล้วก็มี Executioner Goblin Cage Clone Sappy Tesla นะครับก็ประมาณนี้นะ ก็อัปเดตมาเยอะ สมควรนะครับโอเคนะครับแป๊บนึงนะครับ
ใช้ไฟฟ้ากับเนี่ยเดี๋ยวไฟช็อตแน่เลยเนี่ย
โอเคมาต่อที่กับ replay กัน
เบนดูผมเปียกดูป้าบอกให้เช็ดดิเดี๋ยวลงใส่คอมป้าเสียนะ
นี่ครับประตูกันเลยครับผม มัน replay กันว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ replay อะไรนะ replay นะเฮ้ยช้าจังวะ เฮ้ยช้าไป นี่ครับคือ replay นะครับ ก็ดูไปก่อนแล้วกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ผมแม่ส่ง Hunter ไปเปิดมั้งไม่แน่ใจ ครับ Hunter ไปเปิดแล้วตามแล้วเขาไม่ส่งอะไรเลยครับรู้สึก เขาไม่ยอมส่งอะไรเลยนะครับ เขาไม่ยอมส่งอะไรเลยนะครับ เขาไม่ส่งจนผมชนะครับ ไม่ส่งอะไรเลยเห็นไหมครับเขาไม่สิทธิ์ที่จะส่ง Mega Knight แต่เขาไม่ส่งเขาไม่โต้เลยครับดูดิครับเขาไม่โต้เลยนะครับ ไม่โต้เลยครับแล้วก็ผมก็ส่งบอลลูนไปเขาไม่ตอบโต้เลย เนี่ยเขาไม่โต้เลยผมก็จะส่งโจรไปครับ ก็ส่งเลทไปเลยอ่ะนี่ครับก็เขาไม่โต้เขาไม่ทำอะไรเลย อะไรวะเนี่ย What the นี่มันบ้าอะไร เพราะว่าทำไมเขาไม่โต้นะครับเราจะดูกันครับว่าทำไมเขาไม่โต้นะคะเราจะประวัติเขากันว่า คือ deck เขาโหดมากนะคือชนะผมได้นะครับ deck เขาโหดมาก ครับพอ170เดี๋ยวคือ deck เขาโหดมากนะครับสามารถเป็น148 deck เขาโหดมากนะครับ แล้วก็ปะทะกับคนนี้ นะครับ
โทเรสของบอลครับพยายามจะไปชี้ทาง
โอเคนะครับมาทีก็จะไปดูกันนะครับว่า deck นี้ มัน พี่ก็ลอง deck พี่เรนนะครับ deck พี่เรนอะไรที่เป็นพี่เรนนะครับ
ลูกฟรีคิกของการท่าเรือ
ไปลอง deck พี่เรนกันนะครับว่า deck ไหนที่มันจะพี่เรน ขั้นสุดดีกัน deck ที่ผมใช้3หมดแล้วเช่น deck นี้นะครับ เราไปลองกันนะครับในบอทก่อนอย่าเพิ่ง คนจริง นี่ครับเพราะคนจริงเราแพ้นะครับ
ที่จะเล่นลูกนี้
ไม่ติดไหมวะ
ช้าเลยนะครับ
นะครับ มาแล้วเรารอก่อน
กำแพงยังไม่เรียบร้อยเลยครับ
เดี๋ยวก็รอก่อนนะครับไอ้วิสาแต่ไม่ต้องห่วงเอาไปมังกรไปแบบเปิดครับผม มีพ่อทุกสถาบันพ่อทุก
บอส
แลกโทริสรีอันนี้ไปก็กินครับ
หลอกที่เยอะเลยครับ
เอาไปตอดเลือดครับ
ยิงการท่าเรือ
อันนี้แล้วก็รอก่อน
โอ้โห
อย่าเพิ่งครับลองผิด แช่แข็งครับพึบ ขอไปครับ แล้วก็รอเอาส่งไม่เยอะไปกินไป
บอลของการท่าเรือของตรงหนักครับ
อันนี้
มาติน
เป็ก อย่าเป็กก้าไปครับ
ที่โยนไปต่อทีมยังไม่ครับ บอลฉีกมาทางซ้ายครับไม่มีซัดเลยครับแล้วบอลแฉลบเข้าทางเอาดักได้ดี เลยครับตั้งเร็วให้กับโซเรสโซเดลุส เอาละครับเป็นส่วนของธีรภาพ
มัน
ลาวิน่าโอ้โหบอลมาถึงช้าเกิน บอลออกมาช้าเกินไปครับ
แล้วก็ส่ง กินบอลลูนไปครับ
ช้านะครับแต่จังหวะบอลที่กล้องมันปาไปเนี่ยน่าจะหลวมแล้วนะครับ
เหลือมเยอะ
พร้อมกับเบบี้ดากอน
แต่ว่าไม่มีธงแฮนด์บอลนะครับ ไปหากับทางจอยแดงแล้วครับ
นี่เราก็แลกป้อมแล้วแลกป้อมแล้วเราไม่กันเว้ยเราแลก ผู้โทษนี่เราแลกป้อมของเขาครับ
โทเรส วางบอลโด่งขึ้นมา เสียดอน โรชนะ นิติพงษ์เสนาพนม ปกรณ์เกี่ยวมาครับบอล พรรษาครับชิปไปแล้วอัดนะครับปกรณ์จะตีลงหนีพรรษาโดดปั๊มสองด่านมาพยายามจะใช้สัสลักมาช่วยนะครับตรงนั้นบอลออกแล้วครับบอลนุ่ม
เบนทำไมไม่จัดตารางสอนกันนะลูก
ก็เปิดหน้าท่าและทีมชาติ
นี่ทำให้มันเสร็จ
จริงแล้วก็บอลเริ่มหน้า
พ่อโคตรยุ่งเลย
ก็ไม่จบไม่ได้ครับ
เปกก้าเรา
อยู่แต่เต็มนะครับเสาแรก
โอ้โหเปกก้าต้องรอดจังหวะบอทเก่งจังวะ
แต่ที่ใจชงให้ไปตั้ง
ถ้าบอทเก่งจัง แล้วบอทมันเก่งเนี่ย ไอ้กูแพ้บอทเลยนะ
ดูนะครับ ยกมา
กูแพ้บอทแล้วไอ้ไปเอ้ย เด็กโคตรพิเรน
โยนช่วงที่สองมากกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวผมจัดเด็กตีป๊อปไปครับแบบ
ให้สัญญาณ
ตีป้อมแบบได้ตีป้อมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อน
ย้อน
นี่ครับผมคือเด็กตีป้อมโคตรแพง
ไปโดนแต่อ้อมเลยครับไปโด
แล้วก็บอทจะอึ้งไว้นะครับกับรายการใหม่ทรมานบอท นะครับ
กับสุภโชคนะครับ
บอทจะอึ้งไหมจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่เริ่มเกมนะครับบอกเลยว่าเละตุ้มเป๊ะเป็นขี้แน่นอนนะครับผม
ไม่เอาเอสโขงตรงนี้โอ้โหไปเตะมุมครับ ไม่ทันได้ให้เสียงกันนะครับ
เปิดมาอ่ะรอ10ก่อน
แล้วสุดท้ายก็
ปึ๊บ ปึ๊บ
บล็อกกันได้ครับเป็นแค่ลูกเตะมุมเท่านั้นเอง
นี่ครับแล้วก็ตอดไปด้วยชึบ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 
แต่เหมือนมั่นใจว่าตัวก่อน
ผิดแพ้นะครับผมจริงๆผมอยากให้เขาแบบ ตีแล้วป้อมอะไรอย่างเงี้ยผิดแพ้นะครับไอ้พวกทำแผนเสีย
ใส่ตัวออกขวาแล้วจบเลยครับเสาแรกเสาซ้ายเลยของยากเลย ดูเตะมุมเล่นไปแล้ว แล้วบอลเข้าทางของท่าเรือครับพิพงษ์ไม่พาขึ้นมานิติพงษ์ต้องชะลอเพื่อนครับชะลออ้าว
แล้วก็ต้องกันฮอกไรเดอร์ด้วยเบกันได้
ไม่ทันถึงบอลนะครับเอาครับ บุรีรัมย์บ้างโดยสุภโชคสารชาติครับเปโดจะอ้อมให้ครับเปโดอ้อมให้ สุภชัยครับสุภชัยใจเด็ดขอไปสุภชัย เอส
เราต้องรอส่งครับผม ไม่เบก้าได้ หลายคนเจออย่างนี้ครับมีโมโหแน่นอนแค่เปก้าก็ปวดหัวแล้วนี่ยังมีเมกาได้อีกนะครับ โอ้คอมโบนี่โหดมากเปก้ากับไมเนอร์ แต่เปก้าตัวเดียวคือเปก้าคือไมเนอร์ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ฮอกไกเดอร์เราไม่สนเราแลกป้อมมาเอาเด็กก็มาดิครับเอา แต่เราไม่สนนะ
ยกมาเกี่ยวโดน สุภชัยใจครับ
เราต้องมีตัวประกันด้วยครับผม ก็คือ Electrolysory
เรียน
Electrify
บอลตัวก่อนนะครับสุภโชคก็
โดนส่งลาวาฮาวไป
ไปหลังนะครับเดินมองเขา นี่ก็ เหนื่อยครับว่าเกมได้ตลอดครับ
ปึ๊ก
หลังจากที่เสียการท่าเรือ ได้ไปเลยนะครับ อยู่แล้วครับ แล้วก็ได้อย่างพอ
โดนเขาไปกันได้โดนตุ๊บ
ผม
ตุ๊บ
ล้ำหน้า
โอ้ผิดแผน ได้อยู่ได้อยู่
มา แต่ถูกต้องนะครับ โอเค
อันนี้ก็โอเคนะครับ
ดูนะครับแล้ว
เราตีหลายตัว จะลองเด็กไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง
สลักเข้ากลางสุภชัย
ผ่าน 10 นาทีแล้ว ไม่ขอตัดกันนะครับ
เปโดร
เสร็จแล้วครับผมขอบเด็กที่ผมต้องชื่อว่าเด็กโคตรกวนนะครับ
มา
คัดแต่ตัวที่มันเจอแล้วมันกวนนะครับไม่รู้จะรับมือยังไงนะครับแต่ขอเปลี่ยนจากไปเปก้าเป็นเปก้าแล้วกันเพราะว่า รับมือยากกว่าเอ้ยพี่ติ๊กเกือบแล้ว เกือบจะตกแล้วนะครับ
ซ้ายของเจ้าตัว สลัก เปลี่ยนแกนกลับไปขวา หมุนจับออกหลังเข้าไป
อ๋อเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วนะครับ เด็กทดลองก็เนี่ย
จังหวะแรกนี่สุภโชคไม่น่าจะเห็น
โคตรแพงนะครับ
นะครับเงยหน้ามาแล้วก็ปฐมก็ปาดหน้าโหมไปก่อนเลยครับ
ไม่ต้องสนใจ เอาไปกินไปครับ โทไทม์
ตรงนี้
เอ้ไม่โดนอ่อนนะครับผมบอดก็บอดนะครับ
บอลตก
บอดก็คือบอดนะครับปุ๊บก็มาดิครับก็เล่นก็มาดิครับก็มาดิครับ
โอ้โหเจอแน่ๆครับ
โกเลมไป
โอ้โห ยิงออกแบบนี้เลยครับ
เราแลกป้อมนะเราเน้นแลกป้อม ผมไม่สนป้อมแล้ว
ศาสลักจะเปิดครับ ตักบอลลงวัชระ
ชาร์จ
ได้ครับดูจะออกเซิร์ฟได้หรือเปล่า
เราไม่สนป้อมเราแลกป้อม
ที่สุภาพมาตัดครับสุภาพช้าไม่ตัด มีสามเจอซึ่งวันนี้ก็รออยู่ในครับเปิดจังหวะ
เละบอกเลยครับมันเละมาก
โอ้โห
นี่ครับตัวรับมือยากลาวาฮาวนะครับแต่ก็ต้องโคตรกวนนะครับลาวาฮาว เป็นลาวาปั๊บก็ยังโคตรกวนเหมือนเดิม
ขวาของสุภโชคสารชาติ
นี่ครับอินเฟอร์โนนะครับ
แบบนี้ครับ
ก็ส่วนคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วย อุจุปือ